แทนแทนแทน ตัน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  สวัสดีครับตอนนี้ก็เอ่อ หอยเชอรี่นะครับก็ได้ทำการ วางไข่แล้วนะครับนี่ครับ มีทั้งหมดสี่สี่ฟองเรียกว่าฟองเลยไหมคือมันเยอะอะ สี่ตัวกันวางวางไข่สี่ตัวนะครับโอเค เดี๋ยวให้ดู อ่าอันนี้ วางข้างในวันนี้เจอแรกนะครับแต่เมื่อคืนเขาเขาไข่สามอีกสามอันนะครับเพิ่มสามอัน นี่เห็นสดๆเลยเกิดมาเพิ่งเคยเห็นไข่หอยไข่นะครับ อ่าตอนนี้ก็อันนี้ก็เป็นบ่อ บ่อหอยนะครับ อันนี้เป็นบ่อแบบจำลองเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเปิดน้ำให้อยู่ น้ำมันลดแล้ว <coughs> ในนี้ก็จะมีหอยเชอรี่นะครับ หอยนาแล้วก็หอยปังนะครับหอยปังมีมันสองตัว ตอนนี้รอรอลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่หอยปังจะไข่นะครับ แต่หอยเชอรี่จำนวนเยอะกว่านะน้องไข่เยอะไข่ก่อนก็ไม่แปลกนะครับ เดี๋ยวรอดูก่อนเดี๋ยววันนี้ไม่ได้ให้ดูมาดูไข่หอยไข่อย่างเดียว เดี๋ยวผมจะมาเตรียม เตรียมนี้ด้วยเตรียมอะไรวะ อนุบาลไข่นะครับทำยังไงนะครับอันนี้ผมไปดูใน YouTube มา แล้วก็มาเผื่อมาเป็นความรู้ เล็กเล็กน้อยๆ สำหรับ ใครที่กำลังคิดจะลองเลี้ยงหอยนะครับโอเค ไม่รู้ว่าจะจะรอดหรือเปล่านะแต่ว่าผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันเพราะว่ามันใช้เวลาฟักประมาณ กี่วันนะประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปเตรียมของแป๊บนึง นะครับเดี๋ยวจะให้ดูโอเคครับอันนี้ก็เป็น บ่ออนุบาลนะครับเป็นกระมังแล้วก็ใส่น้ำ นิดนึงนะครับแล้วก็มีไม้ไผ่ไม้ตายนะครับ เอ่อใส่ไว้นะฮะ เราจะไม่ให้ไข่ถูกน้ำนะครับเราจะเอาไข่วางไว้บนบนนี้นะครับ ต้องเก็บไว้ในที่เย็นโอเคเดี๋ยว ต้องเก็บไว้ที่อุณหภูมิเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะไว้ในเล้าเห็ดแล้วกันนะครับ นะในเล้าเห็ดไม่ร้อนนะครับโอเคเดี๋ยวขอเซตพื้นที่แป๊บนึง อ่ะโอเค หลังจากเตรียมความพร้อมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตัด ตัดนี่ครับเอาหอยเชอรี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงมันผมไม่มีขาตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิด ตัดไปอันนี้ไปถือไปเดี๋ยวมันอันตรายครับโทรศัพท์ก็หล่นเดี๋ยวไข่ถูกน้ำด้วย เดี๋ยวผมตัดภาพไปที่ตัดเสร็จแล้ว แล้วกันนะฮะ โอเคครับตอนนี้ ตอนนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับก็ได้มาสี่ สี่ฟองแล้วกันขอเรียกขออนุญาตเรียกว่าฟองนะครับ ผมไม่รู้เมื่อกี้มีกี่ฟองในในก้อนหนึ่งเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราผมจะเอาไปใส่ไอ้นี่นะครับ ใส่ในกระมังนะครับเดี๋ยวไปดูนี่กันเลย ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ ในเล้าเห็ดเลยครับ โอเคเข้ามาแล้วนะครับ ในเล้าเห็ดนะครับนี่ก็เป็นกระมัง นะครับอันนี้ก็เป็นไม้ไผ่พวกกิ่งไม้ตายนะครับผมไม่เอาไม้สดเพราะเดี๋ยวมันน้ำมันเน่านะครับ เดี๋ยวทำการวาง เนี่ยทุลักทุเลนิดนึงทุกคน ค่อนข้างจะทุลักทุเล ไม่ได้มันโดนน้ำว่ะทุกคน เดี๋ยวน้ำออกนิดนึงก่อน น้ำออกนิดนึงทุกคน อ่า โอเคครับ โอเค ลุ้นกันภายในสองอาทิตย์นะครับ เขาบอกว่าสองอาทิตย์สองอาทิตย์ โอ้ย ขาตั้งกล้องมันมันหักครับทุกคน หลานไม่ทำหล่นครับ งั้นผมคงได้ต้องคลิปบ่อยๆแล้วครับมันมันลำบาก เออโอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ หอยเชอรี่นะครับการอนุบาลก็คือ เก็บไว้ในพื้นที่เย็นนะครับ มีน้ำรองรับนิดนึงนะครับ ผมจริงก็ใช้เยอะกว่านี้แหละแต่ว่าผมกลัวน้ำมันจะท่วมถึงหอยนะครับ ก็ประมาณนี้พยายามในนี้ก็เหมือนกับบอกพยายามไม่ให้น้ำมันถูก ถูกไข่หอยนะครับอาจจะฝ่อหรืออาจจะอันนี้ก็ได้ ถ้ายังไว้อยู่ข้างนอกเดี๋ยวฝนมันตกเรื่อยๆครับกลัวว่ามันจะไม่เกิดก็เลยเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า นะครับ โอเคก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากครับสำหรับการอนุบาลหอยเชอรี่นะครับ ออกแนวนะครับหลังจากที่เราไปเก็บมาตามท้องไร่ท้องนา นะครับเดี๋ยวอีกวันสองอาทิตย์ผมจะอัปเดตเรื่องหอยเชอรี่ให้ดูเรื่อยๆนะครับส่วนถ้าเกิดหอยปังมันไข่ออกมาเดี๋ยวผมก็เอามาให้ดูอีกโอเคครับวันนี้ลาก่อน บ๊ายบายไปแล้ว